โอ้โหพี่กลิ่นหอมมาแต่ปากซอยเลยวันนี้ทำอะไรครับเนี่ยโคกใบเบลเลอร์เลย
อ๋อพอดีวันนี้ว่าจะทำน้ำพริกเผากากหมู
มีอะไรบ้างครับเนี่ยมีผักเห็นเต็มไปหมดเลย
น้ำพริกเผากากหมูนี้ก็
มีอะไรบ้างครับแนะนำ
ส่วนมากก็เป็นของใช้ในครัวเรือนอยู่แล้วนะอย่าง
ครับผม
หอมกระเทียม
อืม
ของพวกนี้คือเราต้องเอาไปคั่วก่อนนะครับ อันนี้ก็
โอเคครับ เป็นพริกขี้หนูเหมือนเดิมไหมพี่
พริกขี้หนูครับกะปิอย่างดีครับกะปิแท้นะครับกะปิแท้ยัง
กะปิอย่างดี กะปิอย่างกากหมูนะครับ
เราไม่ได้ใช้กากหมูนะครับคืออันนี้เราใช้หมูสามชั้นเพราะว่ามันจะมีเนื้อติดเวลากินเข้าไปเราจะแบบรู้สึกว่าไม่เลี่ยน
อ๋อ 好，接下来给大家介绍一下，今天我们要做猪肉炸辣椒酱。好，有什么东西？我们来看一下。第一呢，我们有猪肉已经炸好了，然后我们有酸豆浆，还有就是糖，不好意思，还有酸姜，然后这个是南姜，后来呢就是虾酱，我们要先去炒一下。哎，还有就是小米辣，还是拿去炸。鱼露也是最好的鱼露。柠檬，
วิธีการทำนะครับเราก็เอา พริกขี้หนูแห้งที่คั่วนะครับใส่ครกเลยครับ
好，我们先把小米辣捣碎。
ใส่หอมกับกระเทียมต่อเลยครับ
哦，我们把蒜，
หอมกับกระเทียมคั่ว ใส่เลย
把蒜和葱放进去。อันนี้ตำนานไหมอะพี่
ตำให้ละเอียดนะครับ
我们要捣碎，把全部的原料捣碎。โอ้โหพี่ตำจนกล้ามแขนขึ้นอย่างนี้ ผมว่าผมต้องกลับไปตำโคกบ้างแล้วเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเรามา
ครับผมต่อไปมีใส่อะไรบ้างเอ่ย
ต่อเลยใส่ต่อไป อันนี้ใส่ข่าเลยครับ
อ๋อ ฟังหนานเจียง
อันนี้พอละเอียดทุกอย่างแล้วคราวนี้ก็
ผมเริ่มละเอียดละ ใส่อะไรต่อไปครับผม
กะปิแล้วครับกะปิสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อชาเจียง ถ้าไม่เอาไปคั่วได้ไหมอะพี่
ถ้าไม่คั่วมันก็ไม่หอม
นานจริงๆ สุดยอดเลยครับพี่
โอเค
ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไป
ใส่น้ำตาลไปสัก
ป่าถังฟังจิ้นชี่
ใส่สัก1 ช้อนโต๊ะก่อน เพราะพริกเราน่าจะเผ็ดครับวันนี้
โอ้大概一勺。
หอมมากนะตอนนี้เราก็จะเอาไปผัดใช่ไหมพี่
ครับใช่
等一下我们要把捣碎的辣椒拿去炒一炒
โอเค
แล้วก็ยกทั้งครกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
现在我们要把辣椒拿去炒อะไรที่รอคอยนะครับผม
ครับ
ต้องมีการเคาะตะหลิวเอาเลิกก่อนใช่ไหมพี่
ครับ
อาหารถึงจะอร่อย
เคาะเล่นๆครับให้ข้างบ้านได้ยิน
<laughs>
เดี๋ยวรอให้กระทะ
ตอนนี้เรารอกระทะร้อน等锅热了之后，我们先把猪肉放进去
ร้อนสักนิดครับ โอเค
ครับ
ใส่เลยครับ
โอเค把猪肉放进去猪肉干คือเราจะรู้สึกว่าฟังแล้วเหมือนมันจะกรอบมากเลยอะพี่
ครับ
感觉的很脆的样子แล้วหลังจากนั้นเราก็
อ่ารอครับ
รอ
รอนิดนึงครับใจเย็นครับได้กินแน่นอนครับ
等一下等一下<laughs> ประมาณกี่นาทีอะพี่ผัดลงไป
อ่าอันนี้มัน บอกเป็นเวลาไม่ได้นะมันต้องดู
ก็คือแบบผัดให้มันมีกลิ่นหอมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม
ครับ รู้สึกว่ามันหอมรู้สึกว่าหมูมัน
พอมัน หอมแล้วเราก็
เริ่มร้อนอุณหภูมิเหมือนตอนเจียวเอาน้ำมันมันออกแล้วเงี้ยเราก็ค่อยใส่พริกลงไปเพื่อให้พริกซึมลงไปในหมู
อ๋อฮะ อ๋อโอเค 大哥说我们要炒到它的香味出来了，我们才把辣椒放进去。
ลงไปในไก่ โอเค
ตอนนี้ก็
นี่ก็เริ่มใส่
เริ่มเอาน้ำพริกนะครับ刚才我们捣碎的辣椒放进去
พริกใส่เลย
一起炒。มาแล้วครับพี่น้ำเปล่าได้แล้วครับอุ่นๆเลยครับผม
เทใส่ครกเลยนะครับ
ล้างครกนั่นเองนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับ ล้างครกล้างสากเขาบอก
อืม
เดี๋ยวเราจะเทลงไป
好，等一下我们把洗好的水放在锅里。
ไม่ต้องจับเดี๋ยวจาน
在这个时候，
เทเลยครับ
我们看一下，哇哦，OK。
โอเคตอนนี้เราก็เร่งไฟนิดนึง
然后我们把火开大一点。อันนี้ผัดนานไหมอะพี่
ผัดให้น้ำที่มันอยู่ในกระทะงวดนะครับ
กะเวลาไม่ได้เช่นกันใช่ไหมครับ
กันครับ อยู่ที่ว่าเราทำมากทำน้อยด้วยครับ
ถ้าเราทำนานก็คือจะผัดนานหน่อย
ครับ
大哥说，如果我们做的很多，我们需要一段时间搅拌均匀。但如果我们做的比较少的话，就不用那么长时间了。
ครับเดือดเริ่มหอม
现在香味越来越香了。ตอนนี้เป็นขั้นตอนต่อไปครับใน
ครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกเลยครับ
我们把
สัก
酸豆浆
2ช้อนโต๊ะ
放进去2勺。น้ำตาลทราย
ใส่น้ำตาลทรายอีกครับอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะ
放糖大概1勺左右，
น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะเราใส่กะปิไปแล้วเดี๋ยวมันจะเค็มครับ
然后鱼露不用放太多，因为虾酱已经咸了。
น้ำปลาสัก2ช้อนชา
鱼露大概2勺左右。
อันนี้เราก็ผัดต่อเลยครับ คนให้เข้ากัน
然后我们继续炒。ก็คือต้องคนให้เข้ากันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
我们要搅拌
คนให้เข้ากันคนให้
搅拌均匀，
งวด
然后火不用太大。
ถ้าใจดีเราต้องชิมหน่อย
อันนี้เป็นถ้วยสำหรับชิมนะพี่ มาแล้วครับ ต้องการช้อนด้วย นี่เป็นช้อนเล็กสำหรับชิมครับผม
เอาเป็นว่าลองชิมดูดีกว่า
OK，我们来尝一尝。
ผมจะลองชิมดูนะ
大哥先尝。
จะถอดไหม
พร้อมจัดจานเลยไหมครับพี่
ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ มาแล้วครับ
โอเคครับปิดแก๊สเลยครับ
ชุดผักมาแล้วสวยๆ
เราตักข้าวได้เลยครับ
รอกินข้าวด้วยกันนะครับ หอมมากครับจะบอกเลยว่าหอมมากจริงๆให้เสียง
เสร็จเรียบร้อยครับน้ำพริกเผากากหมูครับ
เรียบร้อยครับ